ดนตรีขึ้นเร้าอารมณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังจักระ พลังธรรมชาติครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตการทำงานมันโคตรจะน่าหงุดหงิด โคตรจะหัวร้อน โคตรจะเหนื่อยจนอยากจะระเบิดทุกอย่างทิ้ง คุณกำลังมองหาทางออกอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องไปไหนไกลครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปปลดล็อก พลังงานที่ซ่อนอยู่ในความโกรธของคุณ ใช่ครับ ความโกรธที่คุณรู้สึกว่ามันไร้ค่าเนี่ยแหละ ผมจะเล่าเรื่องราวของคุณวิน พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นพลัง ที่พลิกชีวิตเขาไปตลอดกาลไม่เชื่อใช่ไหม ลองฟังเรื่องราวของเขาดูสิครับ เสียงดนตรีเร้าใจลดลงเล็กน้อย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ความโกรธ ความโกรธที่อัดแน่นอยู่ในอกของชายคนหนึ่งที่ชื่อวิน เสียงดนตรีบรรยากาศลึกลับ วันหนึ่งวินนั่งอยู่หน้ากองงานที่สูงท่วมหัว คอมพิวเตอร์ค้างงานที่ต้องส่งก็มีเส้นตาย ลูกค้าก็โทรจิกไม่หยุด ความเครียดและความหงุดหงิดมันเริ่มก่อตัวขึ้นในอก มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยสำหรับเขาเหลือเกิน ทุกวันเหมือนเดิม ตื่นเช้ามาก็เจอเรื่องน่าเบื่อ พอถึงที่ทำงานก็เจอแต่เรื่องน่าหงุดหงิด วินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมอยู่ในกองขยะทางอารมณ์ เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและไม่มีทางออก เสียงดนตรีเงียบสงบ แต่ก่อนที่วินจะมาถึงจุดนี้ มีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเคยเจออะไรบางอย่างที่เปลี่ยนมุมมองเขาไปตลอดกาล มันไม่ใช่เหตุการณ์ปัจจุบัน แต่มันเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนั้นวินไปร่วมงานสัมมนาเรื่องพลังภายในที่เพื่อนชวนไปอย่างไม่เต็มใจ เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงาย แต่ผู้บรรยายในงานกลับพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าจักระและพลังงานที่ซ่อนอยู่ในอารมณ์ของเรา โดยเฉพาะ ความโกรธ เสียงบรรยายบอกว่าอารมณ์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า หรือแม้แต่ความโกรธ ล้วนเป็นพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา ถ้าเราควบคุมมันได้ มันจะกลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันควบคุมเรา มันจะกลายเป็นพลังที่ทำลายล้าง เขาอธิบายว่าจักระเหมือนกับศูนย์รวมพลังงานและความโกรธ คือพลังงานที่ร้อนแรงที่สุด ที่ถ้าเราแปลงมันได้ มันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมด เสียงบรรยายด้วยความหนักแน่น วินจำคำพูดหนึ่งของผู้บรรยายได้แม่นยำ เขาบอกว่าอย่าพยายามปราบความโกรธ แต่จงเรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน เหมือนกับการมองพายุในโหลแก้ว คุณไม่ต้องไปหยุดมัน แต่คุณแค่เฝ้าดูมัน เข้าใจว่ามันกำลังทำอะไร แล้วเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะสามารถควบคุมมันได้ วินรู้สึกว่าคำพูดนี้มันมีความหมาย แต่มันก็ยังดูเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกิน เขาจำได้ว่าตอนนั้นเขาแค่พยักหน้าตามมารยาทแล้วก็ลืมมันไป จนกระทั่งวันนี้ เสียงหายใจเข้าออกหนักๆ กลับมาที่วิน ในวินาทีที่เขากำลังจะระเบิดในหัวของเขา กลับนึกถึงคำพูดเหล่านั้นขึ้นมา เข้าใจความโกรธ วินหลับตาลง เขาสัมผัสถึงความร้อน ความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย จากหน้าอกขึ้นไปที่ศีรษะ และลงไปที่ปลายนิ้ว เขามองเห็นมันเป็นพลังงาน เป็นคลื่นที่กำลังพุ่งพล่านอยู่ในตัวเขา เขานิ่ง เอาความโกรธเข้ามา และหายใจออก เปลี่ยนมันเป็นคลื่นพลังงานที่สงบ เขานึกถึงจักระหัวใจ และจักระที่สามที่ผู้บรรยายเคยพูดถึง เขานึกถึงการเปลี่ยนพลังงาน ไม่ใช่การทำลายมัน ทันใดนั้น เขารู้สึกได้ถึงความสงบที่เข้ามา แทนที่ความร้อนรุ่ม คลื่นพลังงานสีแดงที่เคยรุนแรง ตอนนี้กลับกลายเป็นคลื่นสีน้ำเงินอ่อนๆ ที่สงบนิ่ง มันไหลเวียนไปทั่วร่าง และปลุกให้จิตใจของเขาสงบลงอย่างน่าเหลือเชื่อ เขาไม่ได้โกรธน้อยลง แต่เขาควบคุมความโกรธได้ เสียงบรรยายด้วยความทึ่ง เมื่อจิตใจสงบวินก็เริ่มรู้สึกว่า เขามีสมาธิอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน งานที่เคยดูยุ่งเหยิง ตอนนี้กลับดูเป็นระเบียบ ปัญหาที่เคยดูเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้กลับดูเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราวกับมีพลังงานพิเศษบางอย่างช่วยเขาอยู่ เขาใช้พลังงานที่เคยเป็นความโกรธเปลี่ยนมันเป็นสมาธิและพลังงานสร้างสรรค์ เขาเริ่มคิดวิเคราะห์งานจัดระเบียบความคิด และทำงานที่เคยค้างคาจนเสร็จได้ในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือพลังของการเปลี่ยนอารมณ์ เสียงบรรยายด้วยความสุข จากวันนั้นวินก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มฝึกฝนการแปลงอารมณ์อยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกโกรธหรือหงุดหงิด เขาจะใช้เทคนิคที่เรียนรู้มาเปลี่ยนมันเป็นพลังงานที่ใช้สร้างสรรค์ชีวิต เขาใช้มันกับงานกับครอบครัวกับทุกเรื่องในชีวิต เขาไม่ได้ปราบอารมณ์ตัวเอง แต่เขาเข้าใจและใช้มันอย่างมีสติ เขากลายเป็นคนที่มีสมาธิมีความสุข และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรื่องราวของวินคือเรื่องราวของการเข้าใจและการเปลี่ยน ดนตรีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสงบ เรื่องราวของวินเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น นี่คือพลังที่คุณเองก็มี พลังแห่งจักระ พลังแห่งธรรมชาติ และพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ มันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจอารมณ์ของคุณ และเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ที่ใช้สร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณพร้อมที่จะปลดล็อกพลังนี้แล้วหรือยังเสียงบรรยายกระตุ้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวของวิน และอยากเรียนรู้เคล็ดลับการฝึกพลังจิตแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเครียดอยู่ และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม ช่องพลังจักระ พลังธรรมชาติ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ มาร่วมเดินทางสู่ความสมดุลและความสุขไปพร้อมกันกับเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จบลงอย่างสงบ